เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
องค์การบริหารส่วนตำบลโคกหม้อขอเชิญเข้าร่วมกิจกรรมโครงการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามโรงเรียนชุมชนบ้านโคกหม้อเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปภายในงานมีกิจกรรมการแสดงของเด็กนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนชุมชนบ้านโคกหม้อและร่วมกิจกรรมเล่นเกมตอบปัญหากิจกรรมฝึกทักษะต่างๆตามซุ้มกิจกรรมและการมอบของขวัญของรางวัลต่างๆมากมายและมีบ้านบอลสไลเดอร์ขบวนรถไฟซุ้มอาหารเครื่องดื่มบริการฟรีตลอดงานเด็กที่มาร่วมงานจะได้ของแจกทุกๆคนผู้ใดสนใจต้องการนำอาหารเครื่องดื่มมาร่วมในงานติดต่อได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกหม้อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหรือที่ผอ.เจี๊ยบโทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สอง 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 แปด สอง สนับสนุนโดยพระอาจารย์สมชายพุทธศรีโรนายอัมพรจิตนวรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกหม้อพร้อมคณะผู้บริหารกองช่างพนักงานทุกท่านโรงเรียนชุมชนบ้านโคกหม้อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกหม้ออสมกลุ่มทอผ้าหมู่ที่สองและหมู่ที่สามผู้นำชุมชนสมาชิกอบต.อย่าลืมวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลโคกหม้อขอเชิญเข้าร่วมกิจกรรมโครงการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามโรงเรียนชุมชนบ้านโคกหม้อตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน